คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแต่ละประเทศ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมาดูนะคะ มาย้ำอีกหวยลาวอย่าย้ำให้มันไล่เลยเด้อแอดเรจ้าบอกตัวเองนะคะว่าไล่ดอก จะมาย้ำเม็ดเดียวชุดเดียวก็ว่าได้นะคะมาฟันให้เลยเอาถูกกับเลขเจ้าของบ่ล่ะอ่ะชุดเดียวเอาว่าใจสุดเดียวมันก็คักโพดพะโล้พะงานไปโพดเนาะอ่ะให้อะไรเด่นหกสี่เก้าสองก็ในนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะอ่ะดูนะคะว่าเลขที่เราจับอยู่นี่จะมาไหมเนาะสังเกตว่าเลขชนอ่ะตัดสามตัว อ่าแล้วแต่ความชอบอีกเนาะ เอาเจ้าขึ้นมาเฮ็ดแล้วแท้ เวลาข่อยคือเพิ่งบ่ทันได้ฮอดสามนาทีอยู่ อ่ะฟ้าวเขียนฟ้าวแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะเอา พูดไปนะคะ <laughs> ค่ะท่านผู้ชมค่ะอากันไว้เนี่ยใส่ หกสามข่อยก็มีเด้ออาชนบ่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้ไงสี่เจ็ดค่อยก็ได้เนาะ นะ เอ่อเลขทูบก็ระวังหน่อยนะคะถ้าเอ่อกลับไปกลับมาเนาะ เอาคือหลายตัวขึ้นแท้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาก็มาวงไปให้จังสันละ เอาเผื่อชอบเนาะ อ้าวในสูตรต่างหากแล้วก็มาฟันต่างหากนะคะ ฝันเด้อบ่แม่นฟันฝันบ่แม่นฟันฟันฟัน ค่ะท่านผู้ชมค่ะทุนน้อยเจ็ดสี่ตัวตัวเดียวนะ ทุนน้อยเจ็ดสี่ตัวเดียว โอ้ย โอ้ยเจ็ดสองไว้น้ำเนี่ยก็ดีเด้อนี่ตัดเลนนะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขสำคัญนะฮะ อ่าตัวเลขสำคัญอยู่นะสังเกตว่านะฮะเจ็ดสองเจ็ดสี่ใช่ไหมอันนี้ก็มาเจ็ดสองเก้าสองก็มานี่นะ อ่าระวังนะคะเลขในตารางอัน ไผ่บ่ชอบที่แอดเรสจับให้นะคะท่านผู้ชมค่ะก็ ลองจับเองดูนะคะท่านผู้ชมค่ะ อืม เจ้าคือปากกามาเขียนล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะมันติดอยู่ในมือเนาะจะเปลี่ยนไปอีกค่ะจังไหน อ่ะ โค้งสุดท้ายนะคะสรุปสรุปนะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้มาสรุปค่ะ อ้าวผู้ใดมากะ ดูเป็นแนวทางไปนะคะท่านผู้ชมค่ะกะสี่ตัวให้แบบนี้แหละ อ่ะ แต่หกมาแน่นอนนะคะยังไงก็จะมีหกอยู่นะ อ่า หกเรานะคะหกในสูตรของเรามีหกสอง หกสาม หกสี่หกแปดหกเจ็ด อ่าพอดีอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมขาจะมาพูดอะไรให้ฟัง ใครที่ดูคลิปอ่าปู่ขาวต้นมะม่วงใช่ไหมแล้วก็ปู่นาคใช่ไหม อันนี้คือเรามาวิเคราะห์ด้วยนะแล้วก็สรุปด้วยนะ อ่าเลขธูปเกิดได้ไงสามเจ็ดหก อันอ่ะอันนี้ของปู่ปู่นาคนะคะอันนี้ของปู่นาคจุดก่อน อ่าแล้วก็มาปู่ขาวอีก อันนี้คือมาพูดให้ฟังเฉยๆนะคะ อ่ะ ก็สามเจ็ดหกอีกใครไม่เชื่อไปดูในคลิปนะคะ อันนี้คืออย่างงงนะคะงง งงเหมือนกันเอ่อ ถ้ากลัวหลุดแต้มนะคะเจ็ดสามเรามีไหมนี่ อ้าวเจ็ดสามเราไม่ไม่ได้จับให้นะคะท่านผู้ชมขาอ่าก็อ่าเจ็ดสามตัดเนาะเจ็ดหกลดแต้มก็ได้นะคะเจ็ดสองนะเลขปู่นี่สำคัญอยู่นะท่านผู้ชมคะอ่ะก็ลองดูสามตัวนี้คือจากเลขทูบนะคะที่แอดเรมาตัดให้ คืออยู่ดีๆชนกันนะคะแต่สำหรับแอดเรแล้วก็คือ เอ่อชุดสี่ตัวนี้เลยนะคะชุดสี่ตัวนี้อ่ะ อ่ะมาลุ้นกันว่าชุดสี่ตัวเราจะแตกไหม อ่ะ ออกแล้วออกอีกก็มีเด้อ เนาะอ่ะก็ลุ้นกันนะคะท่านผู้ชมคะลุ้นกันเนาะเจ้าก็ขีดค่ะขีดเนี่ยแต่ ขีดซื่อๆแล้วค่ะท่านผู้ชมคะ เขาเอิ่นว่าเหยียบไว้เนาะ อืม อ่ะ นี่แหละมาฟันให้นะคะอันนี้ไปกลับเนาะ อันนี้ก็กลับหน่อยก็อ่ะหกเก้าก็ตัวเดิมนะคะเผื่อใครชอบนะ หวังว่าตัวเลขคงจะไม่ข้ามฝั่งมาอย่างนี้อีกเนาะ เก้าสองเจ็ดสี่เดี๋ยว วิเคราะห์นิดนึงนะคะ หกสี่ อ่ะไปดูสูตรคุณยายนะคะท่านผู้ชมค่ะไม่รู้ว่ามี <laughs> จำไม่ได้เหมือนกันนะคะลงไปแล้วก็ โอ้ยท่านผู้ชมค่ะแอดเรนี่อย่าว่าเด้อ อย่าว่าให้แอดเรเด้อ มันถือว่าเป็นสไตล์ของแอดก็ได้นะเป็นสไตล์ของแอดเรแล้วนะคะ มุนอุ่ยปุยนะคะอันนี้เป็น อ่า <laughs> จะว่ายังไงล่ะคะท่านผู้ชมคะ อันเป็นแนวของข่อยเนาะ <laughs> มีศัพท์อะไรไหม อ่ะ แต่ว่าตัวเลขเข้านะท่านท่านผู้ชมขาก็ระวังเด้อ อ่ะระวังของข่อยดีๆเด้อ ของข่อยมุนอุ้ยปุยแต่ว่าเขานี่ <laughs> บางคนมาเห็นนะมุนอุ้ยปุย บ่มุนได้จังได๋เขียนแล้วเขียนอีกมาเขียนย้ำอยู่หน้าเดิมหน้าเก่านะคะอ่ะแล้วก็รอลุ้นกันนะคะว่า อ่า สี่ตัวของแอดเรและก็สามตัวแล้วก็สองตัวมา อ่า เจาะเน้นให้นะคะ อ่า ผู้ใดว่าเจ็ดอันนี้มันออกแล้วก็อ่ะ ลุ้นกันนะคะท่านผู้ชมคะอันนี้เป็นเลขปู่เนาะบางคนอาจจะไม่มีเวลาดู เอาถ้าเป็นไปได้ให้เข้าไปดูเลย อ่าให้เข้าไปดูปู่ปู่นาคจอมปลวกแล้วก็ปู่ขาวต้นมะม่วง โอ้ยงงค่ะท่านผู้ชมค่ะงง มงงจังได้ถูกกับคนละอย่างคนละยี่ห้อ อ่าใครฟังนะคะจะจะเป็นเรื่องแปลกนะคะนี่คือเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็แอดเรก็ เขียนขึ้นลงให้เนาะเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดหก อ่ะ หรือว่าสามหกโยงมาอย่างนี้ก็ได้นะคะสามหกนะคะท่านผู้ชมคะอ่ะ เนี่ย โยงมาอย่างนี้เพราะว่าบางครั้งก็กลับไปกลับมาอยู่ในนี้แหละอ่ะก็จะมีอะไรเจ็ดสาม เจ็ดหก หกสามอย่างนี้ใช่ไหมท่านผู้ชมคะมีอะไรอีกไหมที่ยังไม่กลับใช่ไหมคะ อ่ะอันนี้เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะอันนี้เรื่องแปลกนะ แล้วก็ตามจริงแล้วนะตรงสูตรด้วยนะคะเลขธูปปู่นะตรงสูตรด้วย แอดเรให้หกนะคะลองสี่นะ อ่าก็ แนวทางดูนะคะอ่า เอ่อเก้าหกสี่เจ็ดตัวเดิมใช่ไหม อ่าอย่าว่านะเคยออกตัวเดิม เอ่อหลายครั้งแล้วนะเคยออกตัวเดิมแล้วก็ เอ่อสี่ตัวนี่เปลี่ยนแค่ตัวเดียวก็มีนะท่านผู้ชมคะอ่าจริงๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะอ่ะ อ่ะหรือว่าใคร เอ่ออยากจับ ลองจับเองนะคะก็มี เอ่อจะว่าไง อ่ะหมดแล้ว ไม่มีตัวจะว่าแล้วอ่ะใครชอบตัวไหนอ่าทั้งหมดทั้งปวงนะคะท่านผู้ชมคะ ดวง บุญวาสนา อ่ะอันนี้แนวทาง หวยลาวสลากกินแบ่งรัฐบาลหวยลาวนะคะ อ่ะ ชอบก็ เอ่อตามนะคะ ชุดสี่ตัวชุดสามตัวนะคะวันนี้ใครทุนน้อยสี่ตัวไปเลย <laughs> ค่ะท่านผู้ชมค่ะเนาะอ่ะมุนอุ้ยปุ้ยคือเก่าละ เอฟ ซี เอ้ยแต่ว่ามุนอุ้ยปุ้ยมีสาระเด้ มุนอุ้ยปุ้ยอยู่กับจริงแต่ว่ามีสาระนะคะท่านผู้ชมค่ะดีนะที่ไม่ได้เอาสูตรยายสามสูตรมาลงให้ด้วยตอนสรุปนี่ <laughs> แห้งจะคักกว่านี้นะคะท่านผู้ชมค่ะเอ้า สรุปเขาว่าเขาจึงได้ก็ล่อล่อรุ่นกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ งวดเมื่อกี้เลขฟันให้แปดหากับหกหาแม่นบ่ ก็น่าเสียดายอยู่นะคะท่านผู้ชมค่ะ อ่ะ งวดนี้ รุ้นกัน ลุ้นกันนะคะ อ่ะ ไปดูย้อนหลังเด้อ เดี๋ยวสิว่าของข่อยมุนอุ้ยปุ้ยเพราะเขา แต่ว่าตัวเลขไม่เยอะนะคะ งวดนี้ไม่เยอะ ใครไม่ไม่ฟังจะไม่รู้เรื่องนะคะให้ฟังนะคะใครใครไม่ฟังจะไม่รู้เรื่องนะว่าเลขตัวเนี้ยสำคัญมาจากไหนนะคะ อ่ะเลขนี้มาจากไหนนะคะ อ่ะเลขนี้มาจากไหน ถ้าใครไม่ฟังแต่ต้นจนจบนะคะ ไม่รู้เรื่องนะท่านผู้ชมคะอันนี้เป็นสูตรที่ให้ก่อนที่จะมาพูดเรื่องเอ่อเลขของปู่เนี่ยใช่ไหม ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาเขียนนะคะบางคนบางคนไม่รู้นะว่าเราลงชุดนี้ไปก่อนแล้วชุดสองตัวแนวทางเอาไปให้นอนฝันนะคะท่านผู้ชมคะ อ่ะ สูตรมีเข้ามีหลุดก็ขอขอบพระคุณนะคะที่มาชมขอให้มีเฮงๆรวยๆค่ะคืนนี้